สวัสดีครับ
อิหยัง
มาเก็บเห็ดนางรมอีกแล้วครับ
เดี๋ยวสิก็ <laughs> บอกเล่า90พ่อแม่พี่น้องก่อนมาจังได
แม่แม่พูดเราไปเลย
เอ้าหูยพ่อแม่พี่น้องอันเดี๋ยวสิให้พ่อแม่พี่น้องเพิ่นเบิ่งก่อนใส่โซ่ดู อัน
ดอกมาหน่อย
ดอกน้อยๆไปตะกำลังไปตะกินเดี๋ยวเดี๋ยวลูกเดี๋ยวเดี๋ยวนี่พ่อแม่พี่น้องจ๋าเบิ่งเบิ่งเบิ่ง เห็ดนางรมเดี๋ยวแพทเดี๋ยวเด้อให้แม่ถ่ายให้พ่อแม่พี่น้องเพิ่นเบิ่งก่อนบักหลาอาจจะสั่นนิดนึงเด้อจ้ะเด้อเพราะว่า บ่ได้เตรียมหยังมาเลยแพทว่าสิมาเลาะเบิ่งซื่อๆมาพ้อพี่น้อง อันละกะ เข้ามานี่ว่าผู้ใดอันย่างออกกำลังกายอยู่คือลูกข่อยแท้ลูกข่อยอีหลีเนี่ยก็เลยว่าบักหลาไปเฮาไปหาเห็ดกันเห็ดนางรมอย่าฟ้าวเก็บเด้อลูก ให้แม่บรรยายให้พ่อพี่น้องเพิ่นฟังเพิ่นเบิ่งก่อนนี่มาพ้อกำลังต่อออยู่น้องบอสมาแม่เอาไว้บ่ได้เด้อเดี๋ยวเบิดว่าซั่น <laughs> นี่พี่น้องเต็มอยู่เนี่ยเบิ่งเบิ่งเบิ่งเนี่ยซ้ำนี่ล่ะกำลังกินเนาะนี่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 พ่อแม่พี่น้องจ๋าเบิ่ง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 พูดถึงว่าถ้าเอาไว้นี่ก็ได้หลายอยู่จ้ะ
โอ้ต้องเก็บเลยเด้อ
อุ้ยอย่าฟ้าวลูกให้แม่บรรยายก่อน
ปัญญา
อุ้ยอย่าฟ้าวเก็บ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวบักหลาเดี๋ยวใจเย็นๆลูก ยังดีนะที่มีถุงแพรไปซื้อของมา มันเลยมีถุงเห็ดนางรมอ่อนๆหน่อยๆนี่พ่อแม่พี่น้องจ๋าเบิ่งเบิ่ง ว้าจิโชเนาะเดี๋ยวแม่ถ่ายรูปสวยๆก่อนเอารูปลงให้พ่อแม่พี่น้องเพิ่นเบิ่ง เอาจัดการเลยลูกบัดนี้เอาเก็บ เก็บเก็บเก็บ นั่นห้อยตัวนั้นอันห้อยท่ากินสงสัย เก็บลูกล่ะ
พอหนูเก็บมากี่เองแหม
บ่ <laughs> อันน้อยๆเพิ่นน่ะก็เอาไว้เดี๋ยวเฮาก็มาจอบเบิ่งอีกแต่อันใดที่มันเอาได้ก็เอาไปก่อน เอาก็มาเก็บ
อืม
ผู้หนึ่งทายอยู่ทางหนึ่งไปเก็บทางหนึ่งลูกว่าแม่บ่มีขากันสั่นแม่ ขยับกล่องเร็วบ่ได้เด้อลูก นี่ เบิ่งพ่อแม่พี่น้องเดี๋ยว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 ลูกเดี๋ยวเดี๋ยวหนึ่งสอง
มาม่าเออมาม่า
สาม
โอ้
โอ้ค่อยๆเก็บดีๆเด้อลูกเห็ดสวยๆนั่นว้ายนี่ดอกนึง นี่มันสิขึ้นมาอีกอยู่เด้อเอาไป
อันนี้มันเห็ดบ่
นั่นล่ะ
แม่น
แม่น
Let's go อุ๊ย
เก็บเอานะลูกนะ พ่อแม่พี่น้องดีใจเนาะลูกเนาะดีใจบ่บักล่ะ
ย่างมาเมื่อกี้เองเนาะ
<laughs> เพิ่นมาออกกำลังกายแพทย์ก็เฮ้ยเลิกงานแล้วไปซื้อของแล้วไปเบิ่งเห็ดก่อนนะเพื่อเราลักขึ้นอีหลีจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ๋าเบิ่งติล่ะหวาย สุดยอดเลยเห็นบ่ กำลังอ่อนๆเนาะลูกเนาะ
อ้อ
กำลังไปตะกินเลย คุณน่ะพี่น้อง
รู้แล้ววันนี้ทำอะไรกินอุ๊ย
โอ้โอ้โอ้ นั่นน่ะ นี่นี่
ผัดไก่ใส่ไก่กิน
นี่ โอ้ยมือได้ก็ผัดใส่ตะไก่แหละ
แล้วจะได้กินหยังล่ะ
เมื่อวานก็เห็นผัดใส่ไก่ เก็บลูกหลาเก็บ กินได้หลายมื้ออยู่ดอกหนูนั่น
เออก็เก็บไว้กินหลายมื้อแหละ
อันนั้นอันเล็กๆเอาไว้ก่อนเด้อลูกเด้อห้ามแกะใหม่ออกเด้เพราะว่าเสื้อเห็ดเพิ่นอยู่ทางใต้ เดี๋ยวเพิ่นก็ขึ้นอีกจ้ะ
เออ
นี่เดี๋ยวให้แม่ให้พ่อแม่พี่น้องเพิ่นเบิ่งนี่พี่น้องจ๋าเราก็ขึ้นอีกเอาเลยลูกจัดการเลยครับ นั่นแหละ มีดเมิดก็บ่มีบ่ได้เอามา ว่าสิมาจอบเบิ่งซื่อๆคันมื้อใดบ่ได้เตรียมน่ะเป็นจังซี่เนาะลูกเนาะ
อุ๊ย แม่น
ตั้งเป็นถ้ามื้อใดบ่ได้เตรียมการเนี่ย
<chuckles> ขี่รถมาผ่านอุ้ยเห็นเลย
ขี่รถมาผ่านแม่ว่าซั่นที่แรกเห็นเห็ดผิดพี่น้องบัดนี้พอขับมา ทางแพทย์น่ะว่าแม่นลูกน้องบอลว่าบ่แม่นแม่เห็ดพิษตัวนั้นน่ะบัดนี้พอขับรถผ่านมาหม้องนี้แม่เต็มเลยเพิ่นว่า
แกะออกเด้อ
บ่แกะลูกไม่แกะ
เอาก็เอาไว้ดิ
ได้นะ
เดี๋ยวมันก็หลุดออกคือเก่า
โอ้ยหลุดคือเก่าเอา สร้างเพิ่น เพิ่นก็ขึ้นคือเก่าหั่นล่ะคันเพิ่นสิขึ้น
นี่นำ
นี่นำสั่น เลิศบ่พ่อแม่พี่น้องจ๋าเดี๋ยวเขาไปบงหันหน่อยนึงเนาะลูกเนาะ
อืม
เดี๋ยวแม่ขยับรถนั่นน่ะสุดท้าย มาโซ่ดูโซ่พ่อแม่พี่น้องดูโอ้เดี๋ยวครึ่งถุงตีออกดูลูกตีถุงออกเพิ่นเบิ่งนำแน่
ก็ถุงหนึ่งอีกแล้ว
พ่อแม่พี่น้อง อ่อนๆงามๆเลยนี่เห็ดกำลังกินเลย <laughs> ไปบักหลาไป <laughs> พ่อแม่พี่น้องนี่เฮ็ดหยังต้องขอโทษขออภัยในความสั่นเด้อพี่น้องว่าบ่มีขากันสั่นจ้ะป๊าดน้องบอลว่าเฮ็ดอีโนกิบ่มันบ่แม่นเด้อนี่ลูกจักว่าเฮ็ดอีหยังพุ่นน่ะป๊าดยักษ์ใหญ่นะเนี่ย เฮ็ดอีหยังล่ะพี่น้องคือยักษ์ใหญ่คือเหลืองเออเฮ้อ นี่เต็มคันขึ้นเฮ็ดนางลมไปบักหลาย่างไปจอบเบิ่งว่ามันสิมีให้เก็บให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งอีกบ่ มาลุ้นๆนำกันเด้อพ่อแม่พี่น้องจ๋า ให้ได้เก็บอีกนะแม่พอฟินๆเนาะพี่น้องเนาะ อยากให้พ่อแม่พี่น้องได้ฟินๆคักเดือนนี้ บ่หนาวบ่ลูก
หนาวแล้วเนาะ
<laughs> แต่หนูมาออกกำลังกายสั่นแม่ก็ส่วนขึ้นรถมาเลย <laughs> มื้อนี้อากาศแจ่มใสเด้อพี่น้องนี่ อันนี้เป็นสนามกีฬาสนามเด็กเล่นเด้อบ่แม่นสนามเด็กเล่นเป็นสนามกีฬานะแม่พ่อแม่พี่น้องเวลาเขาเจ้าเตะบอล พ่อซ้ำนั่นล่ะพี่น้องพ่อซ้ำนั่นก็ดีใจ ย่างหาเบิ่งเบิดแล้วบ่มีมันออก มันก็ออกตามเท่าที่เพิ่นออกนั่นล่ะเนาะ บ่มีจ้ะ มีเท่านั้นแหละ ย่างหาเบิ่งหลายหม้องแล้วนี่ตะกี้แพทมาแล่นอ้อมสนามไปนี่ ตะกี้แพทมาแล่นอ้อมดีดี พาลูกมาแล่นตะกี้พาน้องบอลมาแล่นแล้วก็ไปปีนแนวเล่นอยู่ทางพุ่น แม่นบ่ลูกที่เฮามาปีนของเล่นน่ะแม่นบ่ แม่นหม่องที่เฮามาปีนอันที่แบบว่าเขาเอิ้นอิหยังอั่น
บ่แม่น
บ่แม่นบ่ คนละหม่องบ่ลูก เอ้าแม่จำผิดติมาขึ้นมาทางนี้บักละ ไหนแม่จะดูตรงนี้หน่อยนึง แม่จะดูนี่อุ้ยอากาศดีครับพี่น้อง อากาศสวยมากเลยบอลเอ้ย มื้อนี้เพิ่นมีแดดจ้ะแพทก็เลยถือโอกาสถ้าแดดดีๆจังซี่ก็ แดดบ่ดีก็ออกคือเก่า <laughs> คันเห็นเห็ดนั่น พอดีมื้อนี้ว่าสิมาเลาะเบิ่งซื่อๆบังเอิญมาพ้อเห็ดจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้ะ อากาศสวยงาม ผู้บ่าวถือถุงเห็ด เพิ่นได้เห็ดอ่อนๆก็เบิ่งบรรยากาศไปนำเด้อพี่น้องเด้อ เห็ดมีน้อยก็ดูบรรยากาศ ปะปนกันไปนี่ ทางใต้พุ่นเป็นทะเลพุ่นนะเป็นทะเล ไปที่ละลูกย่างนำไป ว่ามันย่างซื่อๆเด้แนมมึงเห็ดพร้อมเด้อ เห็นเห็ดละห้องดังๆ <laughs> เฮ้อว่าซั่น ไปนี่เด็กก็ย่างไปนี่ก็ไปหอดรถห่อน ก็เดินไปสิลูก ก็สิพาย่างกลับไปรถนี่ล่ะ ก็แนมบ่ให้เสียเป็นการเสียเวลากับเบิ่งเห็ดไปนำเห็นบ่เขาเจ้ามาแล่นออกกำลังกายพุ่นไอ้ <laughs> เดี๋ยวให้แม่ไปเบิ่ง บักหลายย่างลงไปพุ่นเด้อหนูแม่สิมาเบิ่งหม่องนี้ สอดปัดหนูย่างลงไปหม่องหันไปเบิ่งขอนนั่นนำ คือสิบ่มีหยังดอกนี่ บ่มีพี่น้องจ๋า ไม่มีอะไรในกอไผ่ไป ขึ้นไปนั่นมาทางบักหลา ดูบรรยากาศไปด้วยนะพี่น้อง มื้อนี้มันบ่มืดเนาะสวยงามอุ้ยนั่นนะสิพาพ่อแม่พี่น้องลง <laughs> เป็นสนามกีฬา มันเป็นลักษณะนี้ล่ะจ้ะป่า เป็นลักษณะนี้เดี๋ยวไปเบิ่งขอนนั่นอีกขอนหนึ่งก็สิพาเมื่อแล้วล่ะ หนาวอยู่ได้อนี่อย่าว่าบ่หนาวพี่น้องหนาวหนาวจ้ะ หนาวมาก ผู้บ่าวบอล คุณแล้วนะผู้บ่าวบอลนะ นั่นล่ะเขาไปเบิ่งหันละลูกมองเห็ดเพิ่นเคยออกนั่น บ่แม่นซาบลาบอยู่บ่ <laughs> นึกเอา <laughs> ไปพี่น้อง ลุ้นว่าสิมีบ่บ่มีก็สิพาเมื่อเด้อจ้ะเด้อ แม่นหยัง ล่มบ่ลูก <laughs> น้องบอลมื่นล่ม เอ้ยลูกก็ได้ พูด <laughs> ไปเบิ่งดูลูกขอนนั่นที่เราเคยเก็บกันบางปีบนปีกายปีกายบ่ออก ปีนี้สิออกบ่ เพราะว่าขอนลางขอนเพิ่นก็บ่ออกซ้ำแหมพี่น้องจ๋า คือสิบ่มีดอก ลางเทื่อขอนเก่าหลายแล้วก็บ่ออก มีไหมลูก
มันไม่มีนะมันไม่
บ่มีเนาะไป บ่มีก็ไป โอ้ย อากาศแจ่มใสดีแฮงพี่น้องจ๋า ไม่มีมีแต่กาบไม้นะจ๊ะ เอ้ยเอ้ย ไปย่างไปรถกันนะลูกเอ้ย มันหกหลายบ่นี่ ลงไปทางพุ่นลูกไป ออกมาทางนี้มันหกลงนี่ลงนี่ รองเท้าจะเปียกออกมา ไปพ่อแม่พี่น้อง มันเปียกนะลูก มันหกคักเลยนั่น แฉะบ่ เอาบ่แฉะก็ไป แน่มึงเห็ดหมองหันน้ำเด้อหมองเพิ่นเคยออกนั่น นี่อีกหมองนึง มาลุ้นนำกันว่าเราจะออกบ่ หกหกเด้อพี่น้องแพทย์ก็พาลูกหมดมาที่ดี นี่ละมองหาเห็ดแพทย์ ทั้งเถื่อ โตดมันบ่แม่นเด้ <laughs> มันบ่แม่นว่าโตดหมดอยู่เด้อพี่น้อง บุกป่าพาดงมาสั่น ถ้าลางเทื่อก็ไปพ้อเอาง่ายๆ ลางเทื่อมันก็หก หกเข้ามาแล้วออกก็สิบ่ว่าบ่ออกซ้ำโอ๊ยโอ๊ยล้มล้ม ล้นล้น <laughs> ปีนขอนค่ะ มันกล่องสั่น สะเทือนอยู่บ่ <laughs> ไปคุณผู้บ่าวไปแล้ว ไอ้นี่บ่ลูก โอ้ย นี่แหละสภาพป่าที่มาหาเห็ดเพื่อพี่น้องเด้อ ขอนนั่นแล้วเคยออก กลับมาฮอดบ้านแล้วพ่อแม่พี่น้องจ๋า อัน บ่มีพาอันลูกย่างหา หนวกหูเสียงเครื่องล้างจานได้เด้อพ่อแม่พี่น้องจ๋า แค่ก็จะมาเฮ็ดความสะอาด ดูสิเฮ็ดความสะอาดเห็ดดำนำเอามาอวดซื่อๆเฮ็ดจักหน่อยเพราะว่าอัน เดี๋ยวสิได้แต่งข้าวแต่งน้ำให้เขาเจ้ากินเนาะ นี่สิเทลงให้เบิ่งเลยเด้อนี่เบิ่ง เราสิเละบ่เฮามาเบิ่งกันว่าเราจะเละไหม เห็ดดำที่เราเก็บมาที่ว่าเปียกฝนนะจ๊ะ ตั้งแต่อันมือเปียกฝนนะแพท ว่าได้เฮ็ดความสะอาด เห็นบ่พ่อแม่พี่น้องจ๋า ที่เรา นี่เห็นบ่แล้วเน่าแล้วเละก็มีเด้อเพราะว่า มันเละอะที่แพทว่าบ่อยากเก็บน่ะพ่อแม่พี่น้องว่า อันเสียดายเนาะแพทก็เสียดายคือกันจ้ะแต่ว่านี่เห็นบ่ พี่น้องจ๋า เราเละเนาะแต่ว่าเดี๋ยวแพทจะเลือกเอาเด้อ บางดอกก็เละแต่ว่าบางดอกก็บ่เละดอกจ้ะว่าแพทก็บ่ได้เก็บเอาที่เราเละๆคักเนาะ โพดโพ มันก็บ่เหม็นดอกจ้ะถึงจะเละแต่เราก็บ่เหม็นเนาะ เดี๋ยวนะจะเลือกเอา มาอวดให้ดูเฉยๆนี่เต็มอยู่เห็นบ่พี่น้องจ๋านี่ มีดนี่อยู่ทางใต้นี่ล่ะเดี๋ยวจะเทลงนี่เลย เทลงเบิดนี่ล่ะ มันสิเน่าสิเละกินก่อนค่ะบ่เฮ็ดความสะอาดเนาะ เทให้ลงให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่ง เฮ็ดมือฝนตก นี่ได้แล้วได้ข่อยได้มีดแล้ว มีดทั้งสองเล่มอยู่นี่เลย น้องเบิ่งเบิ่ง เดี๋ยวมาสะเห็ดให้เบิ่งได้อบัด พูดนะโอ้ย หาดบักหลายหนึ่งเห็ดหนังไก่เขาก็อยู่ทางใต้ เทิงพิงเหนียวเทิงพิงเหนีย นี่พ่อแม่พี่น้อง แล้วก็บ่ค่อยเสียปานใดได้ล่ะเนาะว่าแพทก็บ่ค่อยได้เก็บเอาที่เพิ่นเสียนะจ๊ะแพทก็เลือกเอาแต่ดอกที่เพิ่นงามๆเนาะ ยังคงสภาพเดิมจ้ะนี่ โอเคอยู่จ้ะ โอเคอยู่ ถุงมือเละตุ่มเปะ ถุงมือกับขอดอยู่ในกระตานี่แหละ อยู่ในรถก็มีอยู่แต่ว่าขี้คร้านออกไปเอาเด้อ เสียงแตกๆๆกันเสียงอันลูกชายหน่อยเล่นเกมเด้อจ้ะ เอ้าใส่ละถุงข่อยบัด ถุงข่อยเสียมาใส่เห็ดนางรม นี่เด้ พ่อแม่พี่น้องเบิ่งเบิ่งเบิ่ง มาสิมาอวดเห็ดนางรมสิความจริงแล้ว บ่ได้มาอวดหยังเด้นี่ จะมาอวดเห็ดนางรมนะจ๊ะ แพทอกไก่ไปให้สองคนพอลูกมื้อนี้มีแค่ลูกชายน้อยล่ะลูกชายกลางเพิ่นบ่ได้มากินนำเนาะ นี่พ่อแม่พี่น้อง แพทสิ ตัวนี้แฟนแพทแล้วว่า เราสิเฮ็ดกะบับ ว่าช่อมันน้อยๆจังสิมันเฮ็ดกะบับกำลังดีแล้วว่ะ แล้วกินบ่พี่น้องจ๋า <laughs> เบิ่งเห็ดกองมาหือมานี่พี่น้องจ๋า นี่ที่เละก็เละนี่ เห็ดหนังไก่กับบานเพอเวออยู่นี่เห็นบ่ เบิ่งดอกเห็ดเถอะ อุ้ย พูน พูน ได้กิน พอได้กิน พอได้เล่มเรื่อยอยู่เนาะพี่น้อง เห็ดนางรมก็ได้ <laughs> ไปจอบก็พอได้อยู่ ก็พอได้เรื่อยๆอยู่เนาะจ้ะเนาะ นี่จ้ะ บ่าวน้อยสัตว์อยู่ปังปังปังพู้นนะ โอ้ยพี่น้องมึง มันจงไว้ใหญ่บ่ได้แหละ น้องบอลว่าจงบ่ได้แล้วแม่ต้องเก็บแหละ เพราะว่า อันมันอยู่อันแบบว่ามันอยู่มอมอนบ่ได้อยู่สูงไหมพี่น้องจ๋า นี่จ้ะ <laughs> นี่เป็นสันเป็นสันอยู่งามหลายนี่ โพดโพบักโม่บักแตง แต่ว่าเอามาอวดซื่อๆเด้อเห็ดดำ นั่งเฮ็ดความสะอาดสิบ่ได้ให้เบิ่งเด้อจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ๋า ให้เบิ่งว่าสภาพเรายังอยู่จั่งใดซื่อๆจ้ะ เดี๋ยวแพทก็จะ เฮ็ดเห็ดนางรมแล้วก็จะปิดคลิปไว้แต่เพียงแค่นี้แหละจ้ะ เพราะว่าเดี๋ยว แต่งข้าวแต่งน้ำให้ลูกให้แฟนกินแล้วเดี๋ยวแพทก็จะเฮ็ดความสะอาดเห็ดต่อเนาะ เพราะว่าต้องเฮ็ดละจ้ะ เพราะบ่เฮ็ดบ่ได้เดี๋ยวย้านเลาเสียเบิดเนาะ มันต้องเฮ็ดความสะอาดเอาดินเอาหยังออกแล้วก็สิเฮ็ดหยังก็ว่ากันไป สิเฮ็ดแหนมหรือสิเฮ็ดเห็ดสวรรค์ก็ยังบ่รู้ เพราะมีพ่อแม่พี่น้องแนะนำมาว่าเห็ดดำนี่นะ เอาตากพอส่ำหนึ่งแล้วก็เอาไปทอดเฮ็ดเห็ดสวรรค์ ก็แซ่บว่าซั่น เอาพี่น้องจ๋า ทำได้หลากหลายเมนูจริงเนาะ <laughs> ไม่ลองก็ไม่รู้นะจ๊ะ ตะกี้ก็เคยเฮ็ดเห็ดนางรมเฮ็ดเห็ดสวรรค์ก็แซ่บ แต่ว่าซุมื้อมันบ่ได้มีอัน เห็ดหลายพอให้เฮ็ดปานนั้นแล้ว เห็ดนางรม เฮ็ดแหนมกินแหน่ น้องบอลเราก็มากิน แกงกินแหน่ เบิดแล้ว อ่อนๆนะจ๊ะ อ่อนๆจ้ะ อ่อนๆ เดี๋ยวให้แฟนแพทเราเฮ็ดกะบับสู่ลูกสู่เต้ากิน ก็ได้หลายเติบอยู่เนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ แพทย์น่ะบ่เห็นดอก น้องบอลเพิ่นเห็น แม่เต็มเลยเพิ่นว่า <laughs> ทั้งแม่น่ะแนมเห็นเห็ดอันนั้น ทั้งแม่แนมเห็นเห็ดอัน เห็ดตายเบื่อ เห็ดตายเบื่อตัวนี้ตัวแพทย์ดีดีแพทย์ถึกหลอกหลายรอบแล้วพี่น้องจ๋า เห็ดตายเบื่อตัวเนี้ยโดนหลอกมาหลายรอบแล้ว จริงๆเลย หลอกมาดาม เห็ดหอยนางรม เห็ดนางรม ตะมุติมิ ตะเอาะตะแอะ ตะเปาะตะแปะ ต้องปาดเฮ็ดความสะอาดหน่อยนึงว่าแฟนแพทย์เราเฮ็ดเพิ่นบ่ได้ล้างเลยพี่น้อง เขาจับ เราบ่ล้างเลย เราจับใส่เตาเลย เราบ่ล้าง ฝรั่งเฮ็ดเห็ดส่วนมากบ่ล้างจ้ะ พ่อแม่พี่น้องก็สิได้หูเสียงเต๊ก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  ได้แล้วล่ะพ่อแม่พี่น้องจ้ะ มื้อวานก็มื้อว่ามื้อนั้นก็ได้ถุงหนึ่งว่ามื้อก่อนนี่ก็ได้ถุงหนึ่งเนาะ แต่ว่าคนละไส้ตัวนั้นน่ะออกแบบว่าพอดีแกง แต่ตัวนี้เป็นตาเห็ดต้มหยอกต้มยำเห็ด แต่ว่า บ่ได้เฮ็ดแล้วแต่ต้มยำ แฟนแพทย์เราเห็นแล้วว่า ว้าว ฉันสิเฮ็ดอันนั้น เฮ็ดกะบับเห็ด ก็เลยจัดไปอ่ะ ให้เราเฮ็ดไป ตะมุติมิอยู่เห็นบ่พี่น้องจ๋าเอ้ย อยากจะบอกว่าออกไปเก็บเห็ดนางรมกับลูกแล้วก็ย่างสงสัยแพทย์ไปสัมผัสหม่องที่หมา บางพันธุ์ที่เพิ่นเป็นขนหนาๆอันแข็งๆพี่น้องจ๋า แบบว่าสงสัยเขาเจ้าพาไปย่างแพทย์ไปโดนขนเพิ่นจั่งซี้แหม โอ้ยพี่น้องเอ้ยกลับบ้านได้ฮอดเรือนดีซ้ำ ตุ่มขึ้นพ่อแม่พี่น้องจ๋า ผื่นขึ้นบ่ได้ขึ้นดนแล้วนะตั้งแต่กินยา ถ้าบ่มียาน่ะคือสิขึ้นคักกว่านี้ ขึ้นอยู่แต่ขึ้นบ่หลายจ้ะ ขึ้นหน่อยนึง ตุ่ม คันยาบยาบขึ้นมาแพทฟ้าวไปอาบน้ำฟ้าวกินยาลัดเลย เป็นปื้นเป็นปื้นขึ้น บ่ได้เป็นดนแล้ว แล้วก็รู้สึกหายใจบ่ออกนำแหละ ก่อนสิเป็นนะ ก่อนไอ้ตุ่มสิมา สิรู้สึกทันทีเลย สิรู้สึกแน่นหน้าอก คันเวลาแพ้ขึ้นมาสิเป็นแนวนั้น น้อยๆแน่ๆก็สิเก็บเอาให้เบิด เพราะน้องบอลเราอุตส่าห์เก็บมา ก็ทำความสะอาดแล้วก็สวยงาม ยังเหลืออยู่ได้นั่นบ่ได้เบิด แต่ว่าเดี๋ยวสิไปจอบเบิ่งอีกอยู่ เอ้า จะได้ยังอยากหล่น <laughs> เรียบร้อยพี่น้องจ๋า หมดแล้ว ตัวนี้มันถือกินค่ะ บ่เอา นี่ เห็ดนางรมพี่น้องจ๋า อ่อนๆเนาะ อ่อนๆเลย เอาไว้ให้ เอาไปไว้ข้างนอกให้แฟนแพท เดี๋ยวอวดดอกเห็ดจักหน่อยก็สิขอลาไปก่อน นี่จ้ะ มันก็ยังสดชื่นแจ่มใสคือเก่าดอกเห็ดเนาะพ่อแม่พี่น้องจ๋า เห็ดหนังไก่ <laughs> นี่ ดอกเห็ดยักษ์ใหญ่ มีแต่ดอกใหญ่ๆ พู้น ยังสวยงามเหมือนเดิมจ้ะพี่น้องจ๋า เห็ดของเฮา นี่ คลิปนี้ก็สิฝากไว้ส่ำนี้เด้อพ่อแม่พี่น้อง เดี๋ยวไปจัดแจงอาหารให้ลูกให้แฟนกินก่อนจ้ะ ขอบคุณหลายๆเด้อจ้ะเด้อ เจอกันคลิปหน้าเด้อจ้า สวัสดีจ้า